สบายดีทุกคนมืเอนี้ก็มาพอกับเวลาเศร้าๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะมืเอนี้สติกัสซมาเห็ดไก่ขย่าหรือพี่น้องให้ชูเพิ่มี่น้องกินเนาะเห็ดไก่ขย่าเห็ดไก่ไตน้ำไก่เมื่อวานนี้จะชักดกว่ามากเมื่อวานนียไอ้เก็บขาตัวเย็นไว้เนาะพี่น้องมืเอนี้ก็สักดเราเห็ดไก่ไตน้ำกินมาพี่น้องคืออยากกินอยู่พี่น้องเสียบหรืลูกเสือไปเบิ่งไปสูบน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเมนี่วันพึ่งหัดกับเวลาเศร้าๆแบบนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากสติก็เลือกไก่สติสิบมมากกินพวกสิอินเดพี่น้องสติสิอยากกินแต่พวกกระดูกอีสั่งมันประมาณในนะพี่น้องนี่สติก็เลือกเอาแบบนายพี่น้องสติก็เสียใจใหย่ในพี่น้องด้วยสติก็เตรียมพี่น้องเตรียมใส่เสียดขยำไก่ตั้งถิ่นมาเลย Tchau. <síntos> ไม่ยิ่งว่าไม่รู้นะที่ทียิ่งว่า่รูนน้ Terima Thank <laughs> you. ทักทายพี่น้องเมื่อสักครู่โคตรนาพี่น้องอ่ะันนี้ตยดขยัยไก่จ้าขยับไก่นหยดจ้าทำไมเล่ากูอยากทำม่คิดอ่งแบบนี้เนาะตียุกินเลยพี่น้องเ ไ â y ถนัดใบเขียวนะพี่น้องักายพี่น้องมาสุขสุกคุว่าทั้งทางไทยทังลามาสุขสุกคุว่าจะอยู่ไกลอยู่ไกลน้พี่น้องนาะพี่น้องทั้งทางทยทางลาจัได้กาติดตามกด ติดตามกด subscribe ติดตามทางทงสติกบ้านนาสแนลเด้อพี่น้องขอบคุณทุกๆคนที่เขามาติดตามทางทงสติกบ้านนาสแนลขอบคุณจากอ้ใจใจเอะไรเนี่พี่น้องเลยมนันหนีกับสติกมาเห็ดไก่แต่หนามไม่กินไก่ไก่ยาวเนาะพี่น้องเนาะมนันหนีกับเวลามนันหนีกับชีวอนการใน,นพี่น้องอากาศฮ้อนฮ่อนนี่เป็นยังไงพี่น้องถ้าพังไทยพังลาวอากาศฮ่อนบ่าชวนนีน่ กันไหก็นลูกลสุขภาพไปเด้อพี่น้องเด้อม,มันหอนหลไรจวงนี้กันไรหอนอนดี้ทำงานสติกองหอนแห่โผลนหอนอนดออนนี้รอทำงานสติกันไรตอนนี้มันเขาเช็กไก่มีสารมีหนาเนาะพี่น้องปกติที่มีหนาแสดงว่าหอนอันนี้หอนโผล่หอนเหลือพี่น้องเอ,อ้ยพี่น้องมันยากสิวาคือกันไก่แม,ม่บ้าไงนี่พี่น้องนี่ค่ะ ไม่สไก่หน่อยด้ไกมดอดเมกิกะไข่สำเยมก็ลังไข่นี่นไข่อีกนะสิกเกลยชิมาก็ยาวกินนะนาตนนาพืา่อนในณอ๋อแม่เซฟๆพีนพ่น้องนใจก็คนติดตามเลยด้อพีนอ่น้องพาที่ตามพาอหาสตาินี่ไม่ได้บันดาใจคิดๆใหม่ๆต่อไป น้ำลงไปพี pues hecho, ่นองมันขวนเื่อจะใส่กินแล้วก็เคี้ยวจนนามบกพี่นองน้ำม่าอา้าไหวให้คิดแบบไามันเ้อ นกุ้มไผ่ขึ้นเลยพี่น้องกุ้มมันพดจนมันเปื่อยปฎิจักรสิกินได้พี่น,อมมน,น้องเนาะคอยตุนไปเรื่อยๆนะพี่น้องะฮะมันแซ่บแกขยอยเจ็บๆจ้าตุนไผ่พื้น,นเ,เ,เ,เจจนพพนด้พี่น้อง ตุนไพ่พื้นเรื่อยๆแล้วก็ได้เปิดบ้านมันผิวออกกวามอหอมเขาโซโลธาชมุนไทยนาพี่น้องให้มันหอมค่ะคอยจุเขาเรื่อยๆนี่พี่น้องหน้าตาเอาไตไก่ไต่ดาเขาเรียบร้อยเสียงอบอุดงบเอามาพี่นอ้นอง,งกินเขานมกันไก่ไต่หนาถ้าเวลาสองสแบบนี้แล้วพี่น้องนาเด็ดกระหอดเดี่น้องมาเลยมาเด็น้องมาทำอะไรพี่เขาเนี่ย

cái tháo ừ, phải đấy đều phải làm cho cái to mà đấy cái tháo với nó hay cay tới đấy cay mất mày นเราเส้นางแเราเขาห้องหนอนเรือเปล่าบบพวมหนามเิไลไย 他有点低了，就是什么。 แค่มัหมดนำมั่นดูจับหัวอยากไปดีๆบ้าเขา 加、嗯、上，好、啊，好、啊。 嗯，好啊。你好嘞，我还没说，我怎么不来了？ 这个是机拿不上，嗯，拜拜，拜拜，再见。